สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Atommezy มาอยู่กันในเกม GTA V Online วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้ารถฟรีที่ได้จากการทำภารกิจของ Miss Baker นะครับผม นี่เลยฮะ นี่ใช้ไปเลย นี่ไง ซึ่งเจ้าคันนี้ชื่อว่า PARAGON R วงเล็บ Armored นะครับผม ถ้าเดิมๆของรถคันนี้มีให้ซื้อนะ แต่จะไม่ใช่แบบหุ้มเกราะนะ เข้าไปที่ Legendary ครับผม กดราคาแพงที่สุดขึ้นมา ซึ่งราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ 905,000 นะครับผม นี่ฮะ แล้วมันจะไม่มีวงเล็บตรงนี้นะครับว่า Armored อ่านออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ฮะ เดิมๆของรถมัน ถ้าเราซื้อเสีย 905,000 ดอลนะครับผม ประมาณนี้ฮะ เดิมๆ แล้วมันเสียเงินไง แต่ถ้าเกิด เราไม่คิดอะไรมากไปทำภารกิจของ Miss Baker นะครับผม เราก็จะได้แบบนี้มาเลยนะฮะ แต่อันนี้คือผมแต่งมาแล้วนะ ไปผมพาเข้าไปดูของแต่งเลยดีกว่า นี่ฮะ เดิมๆมา มันแต่งนี้ให้เราเลยครับผม ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นเบรกนะ อันนี้เราต้องมาแต่งเอง มีประมาณนี้ครับ บัมเปอร์หน้า มีให้เลือกเยอะเลย ซึ่งมันก็นิดๆหน่อยๆฮะ เพิ่มมานิดๆนิดๆนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำเป็นคาร์บอนแค่นั้น ไม่มีอะไร ซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะ ถึงมันจะเดิมๆอะไรของมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ครับ บัมเปอร์หลัง มีให้เลือกแค่นี้ ประมาณนี้ฮะ ต่อไป เครื่องที่ผมไม่แน่ใจ เราต้องมาแต่งเพิ่มฮะ มีประมาณนี้ครับ ท่อครับ เดิมๆมาแบบนี้ มีให้เลือกประมาณนี้ครับผม ต่อไปอันนี้เป็นเอาไว้แกล้งคนนะ อันนี้โซนนี้นะข้างหน้าเขาเรียกว่าตรงกองอะกองอากาศปะไม่น่าใช่หรอกมั้งช่างมันครับ นี่ฮะ มีให้แต่งประมาณนี้ ต่อไป ฮูดนะครับผม ซึ่งเดิมๆมันมาแบบนี้นะ นี่ฮะ มีให้เลือกประมาณนี้ ต่อไปแต่อันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ <laughs> ไม่อยากรีวิวอะไรมากแต่นะ ต่อไปก็อันนี้ครับ ไฟเป็นซีนอน ซึ่งหลายคนก็ต้องแต่งนะ ซีนอน <laughs> ต่อไปมาตรงลายเลยดีกว่า เดิมๆครับ นี่เดิมๆมารถจะมาแบบนี้เลย ดำๆโล้นๆอย่างนี้เลย นี่ฮะ ลายแรก ลายเนี้ยผมว่าโคตรหรูเลย นี่ฮะ ลายนี้ก็เท่ดีนะผมว่า แต่ก็ ไม่โดนใจผมนะผมชอบอันนี้มากกว่า มันดูตัดกับสีดำได้ดี ป้ายทะเบียนก็ มีแค่นี้ สี สามารถแต่งได้3ตำแหน่งนะครับผม1เลยคือตัวรถ ทั้งหมดตรงนี้จะเป็นกระโปรงนะ อันนี้จะเป็นส่วนหน้ากระโปรงรถครับ แล้วก็รวมไปถึง ถ้าเราแต่งบัมเปอร์หน้าหลังที่สามารถเปลี่ยนสีได้มันก็จะมีผลด้วย นะครับ ต่อไปก็ข้างในส่วนของคนขับ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ทั้งหมดเลยฮะ ประมาณนี้ส่วนต่อไปนี้ก็เป็นข้างในรถครับ อยากให้เห็นจังเลย นี่ฮะ เห็นไหม เดิมๆมาประมาณนี้ครับ ซึ่งผมคิดว่าเดิมๆมามันก็หรูแล้วนะ แต่แบบ สไตล์ผมนะอยากให้มันมีอะไรเหมือนแบบมาคั่นเอาไว้นะ ในห้องเครื่องอะในห้องคนขับเราเนี่ย ประมาณนี้ฮะมีให้เลือก แค่นี้ ต่อไปก็หลังคามีแบบคาร์บอนครับกับ เป็นสีที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรบนหลังคาอยู่แล้วก็ไม่ได้แต่งอะไร สเกิร์ตนะฮะข้างๆมีประมาณนี้ ครับ ต่อไปสปอยเลอร์เดิมๆมาแบบนี้ นี่ฮะจะมีสติกเกอร์ติดยี่ห้อของตัวเองไว้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ฮะ ต่อไป อันนี้ตรงกันแดดมั้ง นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแบบล็อกเอาไว้นะส่วนอันนี้เป็น ที่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ น่าจะมีผลกับอะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะตอนที่เราเปลี่ยนสี ตรงนี้ด้วยนะมั้งกระโปรงรถแหละมันถึงจะมีผลด้วย แต่ก็ช่างมัน ต่อไปโหลเตี้ย ครับ Transmission แต่งเต็มฮะ ต่อไปก็เทอร์โบ ล้อนี่คือล้อเดิมๆนะครับผม ซึ่งเดิมๆมาผมว่ามันสวยอยู่แล้วมันก็แล้วแต่คนนะที่อยากจะแต่ง ประมาณนี้ฮะ แล้วก็มันเป็นล้อกันกระสุนมาให้เลย ส่วนนี้ก็เป็นกระจกฮะฟิล์มกระจกติดทึบครับ มีประมาณนี้ครับของแต่งรถทั้งหมดแล้วก็ที่ผมแต่งนะ โอเคเดี๋ยวเราไป test top speed กันเลยดีกว่า โอเคฮะเราก็มาถึงที่ สำหรับ ทดสอบ top speed ของรถแล้วนะครับผมผมลืมบอกไปว่าคันนี้มันมีปืนติดมาให้เลย ไม่ใช่มีแค่หุ้มเกราะอย่างเดียวฮะนี่มันเป็น machine gun ครับผม ยิงไปเลยครับ กระสุนไม่มีวันหมดเลยไม่มีวันหมดครับ ประมาณนี้ฮะอ้าวมีคนด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนปืนได้ด้วยนะ นี่ฮะสามารถยิงปืนในรถได้ ซึ่งผมจะไม่ทำนะเพราะว่า แปลกดี รถหุ้มเกาะกระจกก็หุ้มเกาะนะแต่กระจกก็กระสุนนะแต่ตัวละครเราแม่งใช้แค่ศอกกระแทกปักกระจกแตกเลยโอเคเรา top speed กันดีกว่า ไป70แล้วครับผม ดูจากทรงแล้ว0ถึง100ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมนี่ไง100ละ110ไหม109ครับค้างอยู่ โอ้โห สุดๆครับคือ109ถึง110ครับ ประมาณนี้นะครับผม top speed คันนี้เดี๋ยวเราไป test การเข้าโค้งของรถคันนี้ต่อเลยดีกว่าครับผม โอเคฮะเราก็มาถึงจุดที่สำหรับทำการทดสอบการเข้าโค้งของรถคันนี้แล้วนะครับผม มาดูกันว่าเจ้า PARAGON คันนี้จะสามารถเข้าโค้งโดยที่ไม่ปัดได้หรือไม่ โอเคฮะ เริ่มมาเลยไป โค้งแรกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วครับผม ปึ๊บ โค้งสองครับ ต้องเบรกบ้างฮะ ปึ๊บ ใช้สมาธินิดนึงฮะ ไม่หลุดเลยครับ โหถ้าไม่มีรถนะเมื่อกี้ผมไม่ชนหรอกจริงๆ โอเคฮะ เดี๋ยวมาลองขาขึ้นกัน โค้งตัวเอครับ โอ้สบายสบาย โอ้โหโคตรหนึบ เข้าโค้งโคตรง่าย มาดูครับโค้งสุดท้ายโค้งปราบเซียนนะ โอ้โหรถกระแทกทีดิฟเลย โอ้ ไม่หลุดนะ ถือว่าเป็นรถที่แบบถ้าไม่กระแทกเลยอ่ะโคตรเกาะถนนเลยนะ โอ้ รถฟรี ที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเอาคันนี้ไปเทียบกับคุรุมะแล้วเราก็โค้งแบบเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคุรุมะ บีบแต่ทำไมวะโอเคเรามาถึงที่แล้วมาดูกันครับว่ารอบๆรถเป็นยังไง ปึ๊บ ว้า ดูห้องเครื่องครับ เนาะโคตรเป็นระเบียบเลย โซนข้างในรถเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อมันเกียร์ออโต้เหรอเนี่ย โอเค ประมาณนี้ฮะรอบๆรถ แล้วก็ต่อไปเรามา test เจ้ากระจกกันกระสุนกันดีกว่าฮะ เอาเป็นปืนนี้แล้วกัน Assault โอเค ประมาณ17นัดครับกระจกแตก เอาไหม โอ้16ครับ นับเนียเป็น17วะ ครับประมาณ16นัด16 17นัดครับกระจกแตกคันนี้ ถือว่ากันได้ในระดับหนึ่งนะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันว่าคันนี้จะกันกระสุนหรือไม่ แล้วผมจะวิ่งปิดทำไมทั้งๆที่ มันมีรีโมทให้ปิดปัดโธ่ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดย RPG แล้วกัน ไกลๆก่อน ลูกแรกครับไม่เป็นไร ว้าว รถนี้ไหม้เลย ซ่อมรถก่อน โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้ารถ PARAGON R วงเล็บ Armor นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม บ๊ายบาย